เพื่อนๆ เคยรู้สึกไหมคะ ว่าบางทีเราทุ่มเทความรักให้เขาไปตั้งเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความนิ่งเฉย เรียกก็ไม่หัน กอดก็ดิ้นหนี จนบางครั้งเราแอบน้อยใจว่า ตกลงรักเราบ้างไหมเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ถ้าเฟอร์บอกคุณว่า ในขณะที่คุณกำลังนั่งไถมือถือ แล้วแมวของคุณนั่งหันหลังให้คุณเงียบๆ นั่นอาจจะเป็นการบอกรักที่โรแมนติกที่สุดในโลกของพวกเขาแล้วก็ได้ ยินดีต้อนรับสู่ Fur Story เรื่องราวของเพื่อนขนฟู ที่จะทำให้หัวใจคุณพองโตกับเฟอร์คนเดิมค่ะ วันนี้เราจะมาถอดรหัสลับกับหัวข้อ วิธีที่แมวกำลังบอกรักคุณ ที่ทาสแมวหลายคนอาจมองข้ามไปค่ะ ก่อนจะไปดูวิธีบอกรัก เราต้องเข้าใจธรรมชาติของพวกเขาก่อนนะคะ หลายคนชอบเอาแมวไปเปรียบเทียบกับหมา หมาเนี่ยรักใครชอบใคร เขาตะโกนบอกค่ะ กระดิกหางดิกดิกกระโดดใส่เลียหน้าเลียตา แต่แมว แมวคือศิลปินค่ะ แมวคือ introvert ที่มีโลกส่วนตัวสูง ความรักของแมวไม่ใช่การตะโกน แต่เป็นการกระซิบค่ะ มันละเอียดอ่อน ซับซ้อน และที่สำคัญมันต้องสังเกตค่ะ วันนี้เฟอร์คัดมา 5 วิธีเด็ด ๆ ที่รับรองว่าฟังจบแล้ว คุณจะหันไปมองแมวข้างตัวเปลี่ยนไปแน่นอน The Slow Blink จูบทางสายตา สัญญาณแรกคลาสสิกที่สุด แต่คนมองข้ามบ่อยที่สุด คือการกระพริบตาช้าๆ ค่ะ ในโลกป่าธรรมชาติ การจ้องตากันคือการท้าทายหรือข่มขู่กันนะคะ แต่ถ้าแมวของคุณมองหน้าคุณแล้วค่อยๆหรี่ตาลงช้าๆ เหมือนคนง่วงนอน ยินดีด้วยค่ะ นั่นคือคำว่า I love you ในภาษาแมว นักพฤติกรรมสัตว์เรียกสิ่งนี้ว่า cat kiss ค่ะ เขาบอกว่าเขาไว้ใจคุณมาก พอที่จะหลับตาต่อหน้าคุณได้ ลองทำกลับดูสิคะ กระพริบตาช้าๆ ส่งกลับไป นั่นคือการบอกรักที่แมวเข้าใจได้ดีที่สุดเลยล่ะค่ะ 2. Headbutting การเอาหัวมาโขก ข้อ 2 เคยไหมคะ นั่งทำงานอยู่ดีๆ น้องเดินมาเอาหัว โขก หรือเอาแก้วมาถูกับขาเราแรงๆ นี่ไม่ใช่แค่การอ้อนธรรมดานะคะ แต่มันคือการตีตราจองค่ะ ที่แก้มของแมวมีต่อมฟีโรโมน การที่เขาเอาหน้ามาถูคุณ คือการบอกแมวตัวอื่นในโลกว่า มนุษย์คนนี้เป็นสมบัติของฉัน ห้ามใครแตะ เป็นความรักแบบ possessive หรือแสดงความเป็นเจ้าของที่น่ารักสุดๆ ไปเลยใช่ไหมคะ 3. Making biscuits นวดนวด ข้อ 3 ท่าไม้ตายนวดนวดหรือการทำบิสกิตค่ะ การที่แมวใช้เท้าหน้าย่ำย่ำนวดนวดบนตัวเราหรือผ้าห่ม เป็นพฤติกรรมที่ติดตัวมาตั้งแต่เด็กค่ะ ลูกแมวจะนวดท้องแม่เพื่อกระตุ้นน้ำนม การที่เขามานวดบนตัวคุณ เขาไม่ได้แค่นวดคลายเส้นให้นะคะ แต่เขากำลังระลึกถึงความอบอุ่น ความปลอดภัย เหมือนตอนอยู่กับแม่ และเขาเห็นคุณเป็นพื้นที่ปลอดภัยนั้นค่ะ ถึงแม้บางทีเล็บจะจิกจนเราสะดุ้งก็เถอะค่ะ 4. The Belly Reveal โชว์พุง ข้อ 4 อันนี้เฟอร์เตือนว่าต้องระวังให้ดีค่ะ คือการนอนหงายโชว์พุง พุงคือจุดอ่อนที่สุดของสัตว์นักล่าค่ะ อวัยวะสำคัญอยู่ตรงนั้นหมด การที่เขานอนหงายโชว์พุงต่อหน้าคุณ คือการบอกว่าฉันเชื่อใจเธอที่สุดว่าเธอจะไม่ทำร้ายฉัน แต่ข้อควรระวังคือ มันคือการโชว์ให้ดูเฉยๆค่ะ ไม่ได้แปลว่าให้จับ หลายคนเห็นพุงแล้วพุ่งมือเข้าไป ผลคือได้ยัน 5 แถวกลับมาจำไว้นะคะ Look don't touch แค่เขานอนหงายให้ดู ก็ถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดแล้วค่ะ 5. The Gift ของขวัญสยองขวัญ ข้อสุดท้ายอาจจะไม่น่าอภิรมย์สำหรับเราเท่าไหร่ คือการคาบของขวัญมาให้ค่ะ จิ้งจก แมลงสาบ หรือหนูสำหรับเรามันคือกองขยะ แต่สำหรับแมวมันคือผลงานชิ้นโบแดงค่ะ ในธรรมชาติ แมวที่เป็นจ่าฝูง หรือแม่แมว จะล่าเหยื่อมาสอนลูก หรือแบ่งปันสมาชิกในฝูง การที่เขาคาบสิ่งเหล่านี้มาวางแทบเท้าคุณ เขาไม่ได้แกล้งนะคะ แต่เขากำลังบอกว่า ฉันห่วงใยเธอนะ มนุษย์ล่าสัตว์ไม่เก่ง เอาของฉันไปกินสิ เป็นความรักที่เสียสละสุดๆ แม้เราจะต้องกรี๊ดตอนเก็บไปทิ้งก็ตาม เห็นไหมคะ แมวไม่ได้เย็นชา เขาแค่มีวิธีรักในแบบของเขา ความรักของแมวคือรางวัลของความอดทนค่ะ มันไม่ใช่ความรักที่ให้พร่ำเพรื่อ แต่เป็นความรักที่คุณต้อง earn หรือต้องใช้ใจแลกมา เมื่อไหร่ก็ตามที่แมวเลือกจะรักคุณแล้ว เขาจะรักคุณหมดหัวใจ และซื่อสัตย์ในแบบที่คุณคาดไม่ถึงเลยล่ะค่ะ แล้วแมวของคุณล่ะคะ มีวิธีบอกรักแบบไหนที่แปลกกว่า 5 ข้อนี้บ้าง หรือใครเคยโดนบอกรักด้วยจิ้งจกตัวเป็นๆบ้าง คอมเมนต์มาเล่าให้เฟอร์ฟังหน่อยนะคะ เฟอร์อยากอ่านเรื่องราวของทุกบ้านเลย ถ้าชอบเรื่องราวอบอุ่นหัวใจแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆจาก Fur Story สำหรับวันนี้เฟอร์ขอตัวไปเทอาหารให้เจ้านายที่บ้านก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ